ของดีที่ร้านบัวข้าวพาณิชย์ค่ะ
ป๊าด อีหล่าน้อยมาแล้ว
จังหวัดมหาสารคามขอบพระคุณมากนะคะ
อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับ พ่อโจค่ะ มาขึ้นเวทีหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้
และที่สำคัญค่ะนะคะวันนี้ท่านใดที่ไม่ได้รับรางวัลทองคำมูลค่า
ตาฮักแฮง
5,000 บาทนะคะสามรางวัลที่เราทำการแจกในวันนี้ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการแจกรางวัลนะคะกับแคมเปญใหญ่
มาในชุดสีแดงนะคะพ่อโจมาในชุดสีดำ โอ้สียีน
หมายความว่าฝาทุกฝานะคะที่ทุกท่านส่งมาในวันนี้นะคะเตรียมตัวไปลุ้นรางวัลพร้อมกันนะคะกับแคมเปญแต้มเอ็มแจกทองเป็นล้านค่ะแจกกันทุกเดือนนะคะ
<laughs> ป๊าดสวัสดีค่ะ คนสวย ป๊าดชุดคือตาฮักแท้ ไปลูกไป มัน ระวังของ ระวังของผา
ทองคำมูลค่า 500,000 บาทแจกทุกเดือนนะคะ
ไปแล้ว
ใครที่จะเป็นผู้โชคดีง่ายๆเลยเพียงแค่ดื่มเครื่องดื่ม
น้องสิขึ้นฮ้าน
M150 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องดื่ม
โอ้โห
M150 ฉลากสีเหลืองสูตร original ของเราหรือจะเป็น M150 ฉลากสีน้ำเงินสูตรน้ำผึ้งนะคะ
เพิ่นบ่ได้มากันสองคนเนี่ยค่ะ เพิ่นมา พร้อมนักดนตรีพร้อม
รวมไปถึง M150 เพอร์ปีนะคะขวดสีเขียวและ
เนี่ย สาวน้อยเต็มวงเลยจ้าบ่ได้
M150 กระชายดำผสมน้ำผึ้ง
มาแค่สองคนค่ะแต่ว่ามากันแบบเต็มวงมื้อนี้มา
ดื่มแล้วฟิตเกินวัยใจเกินร้อยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็นำกระดาษปากกามาค่ะเขียนชื่อนามสกุลพร้อมกับที่อยู่นะคะ
เบิกฤกษ์เบิกชัยให้กับหมอลำใจเกินร้อยหมอลำเมืองสารคามนำกัน
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้องชัดเจนด้วยลายมือเท่านั้น
มื้อนี้มาให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจ พ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง
นำไปส่งได้เลยที่กล่องรับชิ้นส่วนกายบัตรปูนหรือว่าจะเจ้าไหนแล้วก็ M150 ก่อนสามารถฝากส่งได้
นะคะมื้อนี้ มอบความสุขให้พี่น้องแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็แฟนคลับ หมอลำ ทั่วประเทศของเฮามื้อนี้นะคะกำลังใจแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยที่มาร่วม
และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถที่จะ add ไลน์เป็นเพื่อนกับแต้มเอ็มนะคะ
มอบความม่วนความซื่นให้กับพี่น้องทางสารคามนำค่ะ
@M150 กรอกแต้มใต้ฝาจะมีตัว